ไข่เจียวปูต้องใช้ปูม้าทำมันจึงอร่อย แล้วต้องใช้ไข่5 ฟอง อ้าว ไข่เจียวฟู ฟูไหมฟูไหม ว้าว น่ารับประทานมากเลยอ่ะ หอมมาก ไข่เจียวซ้ำซ้อน มันจะได้2 อรรถรสอันหนึ่งมันสุกไปละ อีกอันหนึ่งกำลังสุก ประมาณเค้กเลยนะฮะพาวเค้ก เมนูไข่มิชลิน เมนูไข่พูดถึงไข่นะ ไข่ต้มไข่ลวกไข่ออนเซ็นไข่ดาวไข่อะไร ชอบทุกไข่ แต่ว่าไข่เจียวปู1,100ร้านดังมิชลิน วันนี้เราสามารถคุณคิดดูไปซื้อไข่ คุณยกแผงเลย กี่ตัง กี่ตังลองคำนวณดูนะคะอ้าวพริกไทยเขามันมีแค่นั้น นี่ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส แล้วก็ตามด้วย ชูรสส่วนใหญ่ของเราที่ใช้รสดี แต่ว่าอันเนี้ยนะคะ เชฟมิชลินฮ่องกงสอนรีดมากรีดจึงทำอาหารจีนอร่อยไง เขาบอกคุณหรีดชูรสเจ คนไม่แพ้ เพราะว่าคนบางทีก็จะแพ้ชูรสนึกออกไหมอันนี้เราก็เลยหลีกเลี่ยงกันเลยว่า คุณทานเข้าไปแล้วคุณก็จะได้ไม่แพ้ หน้าตาชูรสเจเป็นยังไงอ่ะให้ดู
หาซื้อที่ไหนครับ
เยาวราชนะจ๊ะ เยาวราชแล้วมันก็ใช้กระจี๊ดเดียวเองอะ มาพูดถึงไข่เจียว ไข่สังเกตไหมว่า นี่ต้องเอาแหลมลงนะทำไมต้องแหลมลง เพราะว่าไข่แดงมันมีความเบากว่าไข่ขาว ถ้าคุณเอาทางป้านลง เนี่ยไข่แดงมันยังลอยอยู่ข้างบน จะทำให้ไข่คุณแตกง่าย แต่ว่ารับรองว่าต้นทุนเรานี้ ไม่ใช่ที่จะต้องแบบโอ้ที่เขาขาย1,000อะของเราเต็มที่ปูดีๆ อันนี้คุณก็เลือกเลย คุณก็ไปซื้อปูที่เป็นถุงก็ได้นะ แต่ก็ต้องเป็นปูที่สดนะ ปูนี่ของหรีดใช้ปูกระป๋องจ้ะแล้วปูเขานี่โอ้โห แล้วต้องเป็นหรีดถามมาแล้ว ของคุณปูอะไร คุณหรีดขาของหนูปูม้าจ้ะ อร่อยมาก แน่นนึบ ปูทะเลทำได้ไหมหรีดเขาไม่มั่นใจนะ แต่หรีดรู้ว่าต้องใช้ปูม้าทำมันจึงอร่อย แล้วต้องใช้ไข่5 ฟอง มันจะกำลังดีเอาตอกลงไป
อย่างนี้
ฟองที่หนึ่ง
คนก็ทอดไข่เจียวกันผิดมาตลอดเลยครับใช้
ใช่ หรีดบอกเลยเอกว่า ถ้าไม่ใช่ไข่5 ฟอง ยังไงไข่เจียวปูคุณไม่มีทางสวย2ไปละ
เคล็ดลับเลยนะครับ
เคล็ดลับเลยอ่ะสมมุติอาลีไปแค่เลข3คุณคิดดูมันมีเท่านี้ แล้วมันจะไปทอดออกมาสวยไหม ลองคิดอ้าวต่อไปเลข4 4ก็ไม่เอานะฮะ4นี่ไม่ดีความหมายไม่ดี ภาษาจีนแปลว่าตาย ชี้ไงไม่เอาเรา5เลยทุกอย่างเราก็ต้องเป็นมงคลด้วยแล้วก็อร่อยด้วยเสร็จปั๊บ เอาเลยเห็นไหม5 ฟองมันกำลังสวยหรู มันดูเต็มไม้เต็มมือเต็มจาน นี่เห็นไหม ทอดไข่เจียวเฉยๆยังอร่อยเลยไม่ต้องปูก็อร่อยนะจ๊ะ มาตามมาติดๆอันนี้ก็จะเป็น ซอสปรุงรสนะคะของ นี่คือเด็กสมบูรณ์ของเขา หอมมากไม่ว่าจะเป็นซีอิ๊วขาวนะคะหรือว่าจะเป็นซอสปรุงรสหรือบางท่านใช้น้ำปลาไปเลยแต่น้ำปลาอันตรายค่ะทำไมอันตรายถ้าน้ำปลาไม่ดีคุณใส่ลงไปไข่เจียวคุณจบตั้งแต่เริ่มแรกที่ใส่น้ำปลาอ่ะใส่ลงไปไม่ต้องเยอะ พอละสีสันไข่เรายังต้องดูดีซอสปรุงรสกับซีอิ๊วขาวพอจบ ตามมาติดๆหอมๆหน่อย พริกไทยขาวพอละจบ อ่ะอันนี้ก็แทนรสดีนะจ๊ะ เราก็มาชูรสเจ ไม่ต้องเยอะ จบเหมือนกันและลีดาจะขอตาม อันนี้เมนูอากงอาม่าคุณปู่คุณย่าสอนมาไข่เจียวใส่ต้นหอมมันหอมสมชื่อ ลงไป นี่นะ เนี่ยสมมุติไม่มีปู ลงทุนกระจิตเดียวยังลอยเลยแต่วันนี้เราจะทำระดับมิชลินนะจ๊ะ ปูม้าบอกแล้วต้องเป็นปูม้าลงไป1 กระป๋องของเราทำได้4 จาน
โอ้เยอะมากเลย
นี่ เห็นไหม ปูเป็นเนื้อเป็นหนังเลยไม่ใช่วิญญาณนะคะ นี่ไม่ใช่วิญญาณในภาพถ่ายนะจ๊ะอันนี้ของจริงนะคะเพียงแค่นี้ไปลงกระทะกัน เคล็ดลับตรงนี้มาอีกแล้วคุณหรีด น้ำมันนี่น้ำมันปาล์มเกสรของเขานี่นะนี่วันนี้หรีดก็จะใช้น้ำมันปาล์มเกสรปราศจากไขมันทรานน้ำมันต้องเยอะไหม เยอะนะ ต้องเยอะนิดหน่อยนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ
ทำไมต้องเยอะครับคุณหรีด
ถ้าไม่เยอะไข่ตายค่ะ ตายแน่นอนนะคะต้องน้ำมันเยอะนิดนึงแล้วต้องร้อนพอจะร้อนปั๊บเดี๋ยวเราก็ลดไฟลงมาแล้วก็ตักให้มันท่วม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 ไข่ แบบเนี้ยมันก็จะออกมาเป็นไข่เจียวปูที่ ระดับมิชลินอ้าวไข่เจียวฟู ฟูไหมฟูไหม ฟูจริงจังตะล่อมตะล่อมตะล่อม นี่แหละค่ะเขาก็ให้เราตะล่อมตะล่อม
ไม่รอให้มันสุกเหรอครับ
ไม่ค่ะคืออย่างนี้เราต้องตะล่อมเลยเพื่ออะไรเพราะว่าไข่แดงเนี่ยจะกระจุยกระจาย นี่ปึ๊บนี่เห็นไหมจะสวยงามเราต้องกรอบนะจ๊ะ
ไฟแรงแค่ไหนครับ
นี่ ไฟลดแล้วค่ะตอนลงแรงเห็นไหมได้กลิ่นไหมนี่เลยกำลังจะบอกว่าได้กลิ่นหอมอะต้นหอมที่มันเป็นสีขาวดูไม่ออกเลยเห็นไหม เห็นไหมคะทำไมถึงต้อง5 ลูกเพราะมันมีความหนาของริม ให้เห็นเลยความหนาของริม เห็นไหมคะ ปึ๊บ โอ้โห หอมเชีย ขอกลับอีกสักรอบหนึ่งนะโอ้โหมันร้อนนะ ว้าว น่ารับประทานมากเลยอ่ะ ต้องเป็นตะหลิวนี้ละค่ะ ตะหลิวนั้นไม่รอดละเพราะว่าไข่เจียวเราใหญ่มาก ปึ๊บ เลิศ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  เสร็จสิ้น ไข่เจียวปู
เหมือนเค้กปูเลยครับคุณหรีด
นี่เลยนะคะไข่เจียวปู หอมมากเลยตายตายตายข้าวสวยร้อนๆเลยนะจ๊ะนี่อยากให้ชิมด้วย ชิมกันให้เห็นจะๆเลย หอมมาก ไข่เจียว ไม่มีข้าวไม่อร่อยนะคะ ตักกันอย่างนี้เลย หนาหนาเห็นไหมความหนาของมัน ลงไปเจอน้ำปลาพริกขี้หนูหน่อยนะจ๊ะ อ้าปากรอกันเลยสิเนี่ย หอมมาก ไข่เจียวซ้ำซ้อนมาดูกัน มันอร่อยมากแต่อะไรคือไข่เจียวซ้ำซ้อนจ๊ะ ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสเด็กสมบูรณ์ และต้องมีพริกไทยตรามือที่หนึ่งนิดหน่อยนะจ๊ะ และชูรสเจ ปกติเขาก็ใช้รสดีแต่ว่าเราชูรสเจเพื่อป้องกันคนแพ้ผงชูรสนะจ๊ะ จริงๆเราก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะเลยนะกระป๋องหนึ่งเนี่ยนะใช้ประมาณ2 ปี เนี่ยใส่มันกระจิ๊ดเดียวเอง เท่านี้เท่านั้น แล้วก็ตามด้วยปูแต่ แนะนำก่อนลงปู ตีก่อน นี่ ให้มันฟูเบา ตามด้วยนี่นะคะ สีขาวของต้นหอมจะหอมมาก หอมสมชื่อไม่เอาสีเขียวนะจ๊ะ เวลามันไปโดนไฟกับโดนไข่ โอ้โห หอมแปดบ้านเก้าบ้าน แล้วก็ตามมาติดๆด้วย ปู ต้องเป็นปูม้าเท่านั้นนะจ๊ะ ปูทะเลไม่เอา นี่ ต้องอย่างนี้ ปึ๊บ อ่ะ มา ไข่เจียวซ้ำซ้อนนะจ๊ะ เมนูของเรา นี่แหละค่ะ อันดับแรก เทลงไป เก็บไว้ก่อนครึ่งหนึ่ง นี่ อ้าว ตะล่อมตะล่อมลงไป โอ้โห ฟูสมชื่อไหมล่ะ ถ้าเกิดน้ำมันน้อย มันจะเป็นไข่เจียวตายนะคะ เดซมอเล่นะจ๊ะ นี่แหละค่ะ นี่ มันก็จะสุกระดับหนึ่งแล้วนะ เราก็จะเอา ส่วนที่สองลงไปตรงนี้ มันจะเป็นสุกสองระดับ เขาจึงเรียกว่าไข่เจียวซ้ำซ้อน ดังนั้นข้างในมันจะนุ่มจ้ะ มันจะนุ่มเลยนะคะ ข้างในไหมมันยังนี่มันจะเละๆนุ่มๆ ไอ้ที่เละๆเนี่ย พูดภาษาเละแต่ความจริงแล้ว มันคือความนุ่มจ้า นี่อึ๊บ ประมาณเค้กเลยนะฮะพาวเค้ก อันนี้ตะหลิวเดียวไม่รอดละ มันต้องตะหลิวใหญ่ใหญ่หน่อย รึบว้าว นี่ประมาณนี้ นี่สังเกต ต้องให้มันกรอบๆนอกหน่อยนะจ๊ะ นี่ แล้วข้างในตอนนี้นุ่มแล้ว จับมารวมกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่สวยสีสัน อย่างที่หรีดบอกนะคะว่าอันดับแรกก่อนลงน้ำมันต้องร้อนจริง พอลงปั๊บลดไฟนิดหนึ่ง เพราะถ้าขืนร้อนมาก เดี๋ยวไหม้นะจ๊ะ ไม่อร่อย แล้วเดี๋ยวพอจะขึ้นนะเร่งไฟไล่น้ำมันนี่ ตอนนี้มาละกลิ่นหอมชวนน่ารับประทานมาก นี่ตักมาให้มันมาอยู่ร่วมกัน เพราะเราต้องการ นี่เราจะไล่น้ำมันละ เปิดไฟแรง เปิดไฟแรง มันก็จะอร่อยต่างกับเมื่อสักครู่นี้ เพราะมันจะได้สองอรรถรส อันหนึงมันสุกไปละ อีกอันหนึงกำลังสุกนะคะ นี่ ว้าว โซหอม โซหอม หอม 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 นี่เห็นไหม มันหนาแบบนี้ อย่างนี้เราชอบ มันต้องได้ความหนาแบบนี้ เพราะหรีดกำลังเร่งไฟ เร่งน้ำมัน ตอนนี้หรีดจะเอาขึ้นแล้วนะจ๊ะ รึบ น้ำมันไม่เอา มา จะหลุดไหมเนี่ย one two go ว้าว สุดยอดมาก หอมมากหอมจริงๆ ไข่เจียวปูซ้ำสองจ้ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่งรัวๆให้หรีดหน่อยนะคะ หอมมากขอข้าวสวยร้อนๆหน่อยสิจ้านี่คือไข่เจียวปูมิชลินนะจ๊ะ ลงทุนไม่มากเลยจ้ะ
Can I get?